สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมี วิธีมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อที่ใช้ในการรับส่ง ของบัญชี Gmail กันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำผ่านมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของ Gmail นะครับแอปพลิเคชันบนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของGmail กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปเลือกในส่วนของบัญชี Gmail ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของการจัดการบัญชีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือก เมนูนะครับ ไปยังในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแถบที่2นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ เมนูนะครับ ที่เขียนว่าชื่อกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของชื่อของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการแก้ไขนะครับ ในส่วนของ รายชื่อนะครับ ก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับ ก็จะมีทั้งชื่อและนามสกุลกันนะครับ เมื่อเราได้ทำการแก้ไขไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจความเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ขวามือนะครับ ตามที่ลูกศรชี้ไว้นะครับ เมื่อ บันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ การจัดการข้อมูลนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าชื่อของเรานะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปตามที่เราได้ แก้ไปเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการทดสอบนะครับ โดยผมจะทำการส่งอีเมลออกไป หาอีกอีเมลหนึ่งกันนะครับ เมื่อได้ทำการส่งออกไปแล้วนะครับ ผมก็ไปตรวจสอบที่อีเมลปลายทางนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็ในส่วนของรายชื่อนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนไปตามที่เราได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ และในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Gmail ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ